เพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอ คือขั้นตอนนี้ปกติก็ไม่ต้องทำอ่ะ แต่อันนี้เผอิญรูปที่เราเลือกมามันเล็กไปหน่อยอ่ะสมมุติพอได้รูปไม้บรรทัดที่เรา สแกนมาแล้วเนี่ย นะครับก็เลือก อันที่เป็นเส้นตรง แล้วก็ลาก อันนี้สเกล เซนติเมตรมันอยู่ข้างล่างอะเนาะ ก็ลากไป กี่เซนก็ว่าไป ถ้าจะให้ error น้อยหน่อยก็ลาก หลายๆเซน นะ ลากให้เป็นเส้นตรง เสร็จแล้วไปที่ analyze นะครับ set scale set scale เนี่ย มัน จะบอกว่าไอ้เส้นตรงที่เราลากเนี่ยมันเป็นระยะกี่พิกเซล อย่างเช่นกรณีนี้ก็100กว่าพิกเซล ซึ่ง เราจะต้องกรอก known distance ว่าเป็นตรงเนี้ยเส้นเนี้ยที่เราลากมาเนี่ยกี่เซน สมมุติว่าผมลากมา 12 เซนสมมุตินะ ก็ใส่เลข 12 ไป aspect ratio ตรงนี้ต้องเป็น 1 นะแล้วก็ unit แล้วแต่เรา ซึ่งในกรณีนี้เราใช้ reference เป็นเซนติเมตรถูกไหมก็ถูกแล้ว เสร็จแล้วมันมีช่อง global ตรงนี้ถ้าเราติ๊กอ่ะ มันแปลว่า ถ้าเราติ๊ก global ปุ๊บแปลว่าต่อไปทุกภาพที่เปิดหลังจากนี้ไป จะใช้ สเกลนี้ตลอด เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าให้สแกนให้มัน
ให้มันโอเค
เท่ากันให้หมด เพื่อที่จะได้ทำทีเดียวเลยนั้นตอนนี้ก็ set global แล้วก็กดโอเค แค่นี้เอง ก็ปิดอันนี้ไป เสร็จแล้วเอาใบไม้เราขึ้นมา ที่เราสแกนเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปที่ image นะ ไปที่ type ไปที่ 8 บิต เนาะก็จะได้เป็นภาพ ขาวดำ
ดำ
นะเสร็จแล้วไปที่
อะไร
analyze ไปที่ set measurement นะ ให้เลือกสิ่งที่เราต้องการก็คือ area อันอื่นเราไม่ต้องการก็เอาออกไป
เอาออกให้หมด
นะ แล้วก็ ติ๊กที่ limit to threshold นะ แล้วก็
ข้างล่างเป็น3ก็คือ3ใช่ไหมคะ
3ทศนิยมก็แล้วแต่เราต้องการเท่าไหร่
แล้วแต่เราใช่ไหม
ครับ ก็ จริงเอาแค่2ก็พอ นะ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปที่ image adjust นะแล้วก็ threshold นะ แล้วก็เนี่ยสามารถเลื่อน เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
สีก็คือสีของใบไม้
ให้มันครอบคลุมไอ้สีแดงเนี่ย ให้มันครอบคลุม
พื้นที่
พื้นที่ใบที่เราต้องการวัด เนาะ นี้พอมันได้แล้วก็กด Ctrl M นะ Ctrl M ปุ๊บ มันก็จะขึ้นค่าขึ้นมาเนี่ยคือใบไม้ใบนี้พื้นที่ใบ 176.09 ตารางเซนติเมตร ทีนี้วิธีเช็คง่ายๆว่า เอ๊ะเราเซตถูกหรือเปล่า นั้นลองหากระดาษ สีเขียวหรือสีที่มันตัด กัน แล้วก็ตัด ให้มีขนาดที่เรารู้ขนาด แล้วก็ลองทำดูถ้ามันถูกต้องก็แสดงว่าใช่ เท่านั้นแหละแต่อันนี้มันดูเหมือนอาจจะโอเวอร์นิดหน่อยเพราะว่า
โอเค
ไอ้ไม้บรรทัดกับไอ้ใบที่เรามามัน
กับใบไม่เท่ากัน
ไม่ใช่สเกลเดียวกันอันนี้แค่สาธิตให้ใช้ เนาะแค่นี้เอง